สวัสดีครับทุกๆท่าน โอ้โห ส้มตำกับไส้ขมๆอ๋อ
ไปพี่แดง
เอาข้าวอยู่บ่
พี่น้อง
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวก็มีนี่
มาพี่แดงมา กินเลยค่ะพี่ได้อิ่มแล้ว
ข้าวเหนียวนี่นะ
เดินไปเอากระติบนะอืมเดินไปเอากระติบข้าว
นะ
ไม่เป็นไร
ฮะ
กินนี่ก็ได้
อันนี้พี่เลือกให้เลยอ่ะ
พี่บูเอาข้าวสวยไปเลยพ่อกินข้าวเหนียว
เอา พี่นายล้างมืออยู่
พ่อกินข้าวเหนียว
เก็บก่อนก็ได้
มาเลยครับพี่ปุ้ยเข้ามา
ตามนี่คุณเชียงเอาบ่นี่ฮะ
ขอชิมใช่ใช่หน่อย
จบ
อันนี้เด้อน้ำเด้อ
ล่าสุด
เอาข้าวเหนียวให้น้องเอิญหน่อย
ลา
อันนี้ของน้านาย
นี่ข้าวเหนียว
เมนูอะไรล่ะนี่
อ่าสุกเอาอันนี้บอกให้เดินไปเอาข้าวเหนียวอยู่นู่นกระติบข้าวนะ
อืมนี่แหละกินโหลดกินช่วยลุงเลยลุง
อืม
ไม่มีคนกินหมดแล้วนี่
ใช่
เอานี่ เอานี่
เผื่ออยากใช้ช้อน
อื้อหื
อยากได้ซอง
อ
หมดแล้วเนาะ
โว้ว
อ้าว
เจ้านี่กะละมังนี่เลยเจ้านะ
ฝาทั้งบาทไหม ฝาทั้งบาท
ใครเอาข้าวอะไรอีกไหม
ยังเก็บอยู่เลย
เพิ่มปะ
ไหนไหนไหน
บัวอะไร
แผลใหญ่ปะ
มีฟองนิดหน่อย มีฟองนิดหน่อย
ต้องการน้ำจิ้ม
แผลใหญ่
ตามเอาอยู่บ่นี่คุณเชียงนี่
ก็มี หลายอย่างนะ หลายเมนูนะ FC
เอาดำนี่ข้าวเหนียวเจ้านี่เออกินเลยครับ
แต่เอาเอาเอาน้ำจิ้มราดเลยเอาไว้ครึ่งหนึ่งมาเดี๋ยวพอตักให้มา เอาถ้วยมันมา
นะผมก็โดนเหมือนกัน
น้ำจิ้มเหรอ
โดนหนีบ
น้ำจิ้ม
อื้อหื
ไม่ใช่เอา
อ
ราดเนื้อดิ
ผมขอนั่งข้างกับตันแล้วกัน เดี๋ยว ขออนุญาตเสียมารยาทนิดนึง
เพราะว่าผมไม่ได้
ถก ถกส่งก่อนนะ
เอาตัวไหน นี่เหรอ
ผมไม่ต้องเสิร์ฟน้ำนะ
จ้า
ผมเกรงใจ
นี่บ่
กินเจียว
อืม
ผมก่อน
หนูหยัดแปะแปะ
วันนี้เราก็มีเมนูเด็ดนะ FC
เด็ดไปอ่าดู
ย้ายมาก็ได้
โอ้โห
เอากัปตัน
อื้อหือ
อึ๊บอ่ะ ลุย ลงมือ
อื้อหือผมไม่รอแล้วนะ
จ้า
เอาเลยจัดเลยกินข้าวครับทุกท่านนะทุกคนนะทุกท่าน
นะ
ข้าวน้ำกัน
ก็มี
กินเขาวเด้อนะครับ
สอนข้อเดียว
เนียมเนียมเห็นเร็วไปเห็น
อ่ะใครยังไม่ได้อะไร
แต่ยังไม่ได้อะไร
ช้อนกลางตรงไหนขาดเอ่ยเอากะเพราเปล่า
ลุยนะครับ FC
จ้า
ถึงบาทด้วยนะ
อืมเกินอันนี้
ไม่ใช่ผม
อันนี้อะไรนี่เจียวนี่
อืม
อืม
เดี๋ยวผม
ไม่เห็นผมเลย
อร่อย
นึกภาพว่าผม
เอาดำ
เอาเอาใส่ไหม
จะเอาขานั่นไปบ่
โอ้สตอก็มี
ไม่ชอบเหรอ
ฮะ
จะใส่ไหมไม่เอาเหรอ
อืมของเราเนี่ยควรใหญ่
อืมเด็กๆไม่ใส่
เหรอ
คุยแล้วเนี่ยเหรอเราจะคุยกันนั่งเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด Channel นะคะ แอดก็กินข้าวแล้วเด้อค่อยหิวค่อยก็กินเลยพี่น้องเมื่อเช้า
อืมพี่แยพลาดไม่ได้นะเมนูเด็ดนะ
กินข้าวน้อยมากเลยเมื่อเช้านี้สองสามคำ
อืมผมที่เจ้าว่างจริงเนาะ
เอาอีกสิ
หืม
ไอเนี้ย
ไม่ใช่ว่าเมื่อเช้า
ใส่มะนาวไปตั้งเยอะมันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเนาะ
ไหนชิมสิ
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
อันนี้คือเรียกไส้อะไรนี่ไส้ตันเหรอ
ไส้หมูครับ
อืม
ฮะ
ไม่กินตัน
อืม ใส่หมูให้หมูยำ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไส้ตันเหรอ
แซ่บปะแบบว่า
แล้วอืมแล้วก็อิ่มแล้ว
อืม
อืมกะเพราไม่ได้ใส่น้ำมันนะจานเอาหรือเปล่านี่นะ
มีของใหม่แล้วค่ะ
อืมไม่รู้
อืมมีเซอร์ไพรส์
ไปรับของให้หน่อย
ของเจ้าบ่
อืม
เจ้ารู้ดี
เขาโทรมาแล้ว
เหรอ
สุดยอดเลยไส้หมูนี่สุดยอด
ของน้องปอน
เนาะ
ครับ
อ่าบอก
จ้ะ
เป็นเมนูที่ยกนิ้วให้เลย
ข้าวเหนียวมาจับเนื้อเบิดนะ
เอาจ้าอันนี้หมดแล้วเอาออก
สองวงนะครับพี่จะมีน้องๆกินอยู่ใกล้ๆตรงนู้น
กินข้าวเด้ออืม
น้องเอิร์ธน้องไอซ์เชื่อพี่ยัง ถ้ามีไส้อะส้มตำไม่ได้แดก
เชื่อแล้ว
ใจดูว่าลบคนอ่านะลบคำตัวประมาณ
เหรอ
อืมใจแล้ว
อ๋อไส้อันนี้นะเขาไม่ต้องเอาอันนั้นออกบ่
เขาไม่เอาขี้ขมออก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เขาเขาข้างในนี่เขาไม่ได้ออกบ่
ไม่ไม่
ไม
อ๋อ
่
เขาเอาขี้ใส่เลย
นั่นแหละเป็นที่มาของคำว่าไส้ตัน นั่นแหละที่มันตันอยู่ไง
เหรอเขาเอาไปลวก ลวกก่อนใช่ไหม
แล้วแต่
ฮะ
บางคนเขาก็ย่างเลย
แต่อันนี้ทำนี่ลวกก่อนใช่ไหม
อ่า
อ่า
ใช่
อืมลวกแล้วก็หมักแล้วก็
อืม
พี่แดน่ะนึกว่าเขาต้องถลกอันนี้
ไม่ ต้องให้พี่นายทำอ่ะ
มีลูกนางออกบ่
ต้องต้องปีนใช่ไหม
ไม่ใช่มันไม่แซ่บเนาะ
อ้าวคอยบูหูเนาะ
ความ
คอยเฮ็ดแบบนั้นแหละให้ผัวคอยกินคอยก็ว่าอยู่มันคือบางๆ
ความแซ่บมันอยู่นะมันนี่มัน อืม
แนวนัวมันหายหมดเลย
อืม
จริง
มันหนาพอกินไททันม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 ันไม่อิ่มวะ
ของอร่อยหายหมด
อืม
ตกลงไม่ใช่ไส้ตันเป็นไส้กวง
ทำมา
อืม
ใส่เกลือ
คอยไปเอาไอ้ตะไคร้นะคอยก็เสียบเสียบแล้วคอยก็ถลก
ไอ้นั่นมันไส้ไก่ทำแบบนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไส้อันนี้แหละคุยซื้อมาเคยทำให้ผัวค่อยกินอ่ะ
อืม
ค่อยเลยถามไง เรื่องจริงผมไม่ได้โกหก
แสดงว่าเป็นเมนูเดียวที่พี่แดพลาด
อืม ไม่รู้สิ
น่าสงสารคุณเนาะ
อืมเราก็กินไททันไม่เหมือนที่อื่นเลย
ในโพธิเปิดเผยได้กินไส้ตันครั้งแรกบอก
มันไม่อร่อยไง
อืม
อืม
ที่ผ่านมากินแต่ไส้กรวง
อืม
โอ้
จริง พี่เอาไอ้นั่นออกหมดเลยที่น่ะ ที่พี่ถึงถามเด้
อร่อยจัง
ยอดสุดยอดมื้อนี้
อืม
ตันแซ่บบอเหรอ เอาอยู่บ่คุณเชียงนะฮะ
มาตกเออ
ไม่เอาเหรอ ลูกเจ้าก็กินง่ายง่ายเนาะลูกเจ้าก็นะเมื่อวานกินข้าวกับไข่เมื่อวาน ไข่ชะอม
ยังไม่ได้ลามไปเมนูอื่นเลย
เหรอ
ได้ยังอยู่กับไส้
ได้แค่ไส้ตัน
ใช่ไหม
อยู่เนี่ย
ทุกคนชื่นชอบมาก
ส้มตำอร่อยมากเลย
อันนี้ไว้กินเล่นเนี่ยส้มตำ
ส้มตำจะร้องไห้แล้วตอนเนี้ย
ไส้ตัน
จิ้มกูหน่อยเถอะมาสั่นเอาเอาสักหน่อย
ฝีมือน้องปอนบ่
ฮะน้องไอซ์
ไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวกับฝีมืออร่อยไม่อร่อยหรอก
หืม
มันเจอของแบบ
อร่อยกว่า
ไม่ใช่มาชิมส้มตำกัน
ถึงมือน้องไอซ์
อืมอร่อยอยู่นะ
แต่ว่าถ้ามีไส้อะคนจะสนใจไส้
อืม
ข้าวอะ
พอพอข้าว
อร่อยอยู่นะ
ครับ
ค่อยไปรุ่นที่
เอาข้างหลังด้วย
ตำไม่มีใครกินก็ค่อยได้เลย
ที่เดียวไหม
โอ้เขาเพิ่งจะรู้ว่าอันนี้นะเขาห้ามมาออกเนาะ
เจ้าย่างแบบแบบไอ้นั่นไหมแบบลวกก่อนไหม
ลวกแล้วก็เอาอันนี้ออก
แต่เจ้าไม่ลวก
ไม่ใช่คุณรูดกินหมดแต่บ่อันทางในมันแหละมันย่างให้ผัวนะ
ค่อยทิ้ง
ไอ้ข้างในรูดระหว่างล้างรูดกินนะครับ
ค่อยทิ้งแต่งั้นค่อยจะถามเหรอ
อืม
ค่อยทิ้ง
ผัวเลยไม่พาไปซื้อไส้ร้านนั้นอีกเลย เพราะว่าเครื่องในมันหายใช่ไหม
โทษเขา
ซื้ออยู่ตลาดนะ
ตีไปกินมันมันอย่างนี้แหละเนี่ยเขาทำให้กินไส้ตันแปลกๆมันไม่มีโอ้ข้างใน
เจ้าก็บ่ปากบ่เว้าหยังเลย
บ่แล้วเนาะกินอย่างเดียวเนาะ
กินอย่างเดียว อืม
ว่าสิกล้าเบ้า
นึกว่าซื้อมาไส้แบบนั้น
อืม
เพิ่งรู้ว่าที่บ้านมากินอ๋อเอาออก
แสดงว่าพี่แดนนี่เป็นคนที่ ตั้งใจมากเลยนะกว่าจะเอามันออก
สะอาดเกิน สะอาดเกิน
ค่อยไม่รู
ไก่ก็เหมือนกันนะ
้
อืม
ไส้ไก่อะบางเจ้าเขาไม่เอาออกนะ
พี่เอก
อืม
จริงอยู่
ไม่ใช่ไส้อ่อนไม่ออกไส้ใหญ่เขาเอาออก
ดูอะไร
เอาเฉพาะไส้ไก่
ไส้ตันนี่แหละเขาซื้อไส้ตันเขาก็ถามเขาอยู่เนาะว่าไส้อะไรเขาบอกไส้ตัน
ยิ่งถ้าเป็นข้าวที่มันเด้งดึงเด้งดึงอ่ะมันยิ่งอร่อย
เหรอ
ไก่อยู่ในพุงนี่แหละ
อันนี้ไส้อ่อน
อันนี้ตันอ่อนบ่อันนี้นะ
อันนี้ไส้อ่อน
ไม่รู้ละไส้อะไรก็ช่างค่อยเอาออกหมด
ระหว่างย่างกับต้มแซ่บอันไหนอร่อยกว่า
พอๆกันนะ
เนาะ
เพราะต้มแซ่บมันจะเป็นซดน้ำเนาะ
เนาะ
ต้มต้มให้แบบเปื่อยๆสักหน่อย
อืม
ไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวนำสักหน่อย
เหลือไหมหรือว่าต้มแซ่บต่อ
จะเหลืออยู่แล้ว
หมดเลยใช่ไหม
ว่าเมนูนี้อะทุกคนเรียกร้องมา
อืมอืม
เลยอ่ะย่างก็ให้ย่างให้ให้เลย
อืม
ที่ไปเอาเมื่อวานนะบอก
อือฮึ
อ่ามันจะเยอะนะ แต่เวลาหั่นแล้วมันได้นิดเดียวเนาะ
มันก็ประมาณนั้นแหละ พอเราลวกอะไรแล้วมันก็หดเนาะ
มันไม่ใช่ไส้ตันแล้วไส้หนุกแล้ว
เอาข้าวไหมลูก
ถ้าพี่บ่าวอยู่จะทำเจียวขมแล้วเนี่ย
ดีแล้วที่เจไม่อยู่
ใส่รังไว้ดิลูก
แต่ว่าเจียวอร่อยนะ เจียวเปรี้ยวๆอย่างนี้อร่อย
เอามันไปเดินด้วยได้ไหม
อร่อยอร่อย
เอาเอาเอา
ตัวไหนตัว ตัวแดงเนี่ยบ่ ขนาดใส่มะนาวไปตั้งเยอะยังไม่ค่อยเปรี้ยวเลยเนาะ
ใช่
มะนาวมันหวานบ่
เจียวหวาน
เป็นมะนาวพันธุ์หวานคอยปลูกไว้
มะขามเขายังหวานเลยใส่ใส่ส้มมา
อืม ปกติใส่เครื่องเนี้ย ถ้าจะให้เปรี้ยวต้องซื้อส้มเขียวหวานมา
อืม
เปรี้ยวกว่ามะนาวอีก
สักสามโลบ่เหรอ
อืม
ส้มเขียวหวานซื้อส้มโอใช่ไหม
อืม
บรรยากาศมื้อเที่ยงสุดอบอุ่นครับพี่
อืม
โอ้ต้องบอกว่าอร่อยมากครับมื้อนี้
มา
ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตากับให้พวกเราได้กินกัน
อืม ครับผม
เอาเก้าอี้ลบเหล้านะ
เออ
ใช่ใช่ไหม
ใน
ทางเอ้ย
โอ้ย อย่าเห่าเพิ่น
เพลงเราก็สงบแล้ว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
นี่หลายคนกดเพลง
ไม่หรอก
คมให้สิบเอ็ดสิบสองเยอะไหม
สวัสดีครับ บ๊ายบาย